สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตปัญหากวนใจสาวๆที่ชอบแต่งหน้านะคะ ก็คือปัญหาการทาแป้งไม่ติดหน้าค่ะ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสาวๆ บ่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สาว party girl นะคะ ที่จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องงานและเรื่องปาร์ตี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งกร้านทาแป้งไม่ติดหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ ปัญหานี้นะคะก็จะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เรื่องพันธุกรรมหรือเรื่องฮอร์โมนที่ทำให้สาวๆบางคนเกิดปัญหานี้ค่ะ
นั่นก็เป็นปัญหาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่บางคนนะคะ พื้นฐานผิวดีอยู่แล้ว แต่กลับละเลยนะคะ ขาดการบำรุง หรือว่าบำรุงไม่สม่ำเสมอทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นค่ะ
ปัญหาการทาแป้งไม่ติดหน้าส่งผลต่อความมั่นใจของสาวๆนะคะ ถ้าเราอยากจะจัดการปัญหานี้ให้หมดไป Make over กันได้ค่ะ
ปัญหาของผิวสาวๆนะคะที่ทาแป้งไม่ติดหน้านะคะ หลายสาเหตุเนี่ยเกิดได้จากการพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักเกินไปนะคะ เที่ยวหนักนะคะ ก็อาจจะทำให้สีผิวเนี่ยดูหมองคล้ำหน้าตาหม่นหมองนะคะ ผิวแห้งพอทาแป้งเข้าไปเนี่ยก็เกิดเป็นคราบเป็นขุยนะคะ หรือเกิดจากการที่รูขุมขนกว้างจากหลายๆสาเหตุนะคะ หน้ามันก็ตามก็ทำให้ทาแป้งไม่ติดหน้าเช่นกันนะคะ นอกจากการพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆนะคะ ก็เกี่ยวกับการใช้เวชสำอางที่ถูกต้องนะคะ ให้ทำโปรแกรมควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เช่น Baby Face นะคะ ก็เป็นทรีทเมนต์ในการทำให้ผลักสารอาหารเนี่ยเข้าสู่ผิวได้มากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะทำให้สีผิวดูเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ปรับสมดุลผิวให้คงที่นะคะ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Ultra Deep Layer นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถผลักวิตามินให้ซึมลึกสู่ผิวได้ถึง 10 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ผสานกับการใช้แร่ทองคำบริสุทธิ์นะคะ ระดับไมครอน ทำให้เนี่ยสีผิวดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ ทาแป้งเนียนติดหน้ามากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนอกจากการทาแป้งติดหน้าแล้วก็คือจะเป็นรูขุมขนที่เล็กลง สีผิวดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บตัวไม่ต้องใช้เข็มนะคะ ผลข้างเคียงที่ได้รับจากการทำทรีทเมนต์โปรแกรมนี้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ทำเหมาะสำหรับสาวๆทุกคนนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบอยู่ หรือว่าสิวอุดตันฝังลึกนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ แล้วก็ดูสภาพผิวเป็นแต่ละบุคคลไปค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับการแก้ปัญหาทาแป้งไม่ติดหน้า เพียงเท่านี้นะคะ สาวๆ ก็จะมีผิวสวยสุขภาพดีกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่ว่าปัญหาไหนๆนวัตกรรมเพื่อความงามช่วยคุณได้ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดย นิติพลคลินิก